สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องต้องสิงห์บุรี46 Amulet นะครับ วันนี้ก็มีพระนะครับนี่ในกล่องนะครับมาให้ชมนะครับเป็นพระของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีนะครับนี่ นี่ก็เป็นช่องทางการติดต่อครับ Line นะครับมี at sign นำหน้าครับ TG 63 ตัวนะครับแล้วก็นี่เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับนี่พร้อม นามบัตรนะครับสามารถ contact ได้ทุกๆช่องทางครับตามบัตรนี้ capture ได้เลยนะครับ มาดูพระในกล่องกันดีกว่าครับมาแบบกระชับกระชับรวดเร็วๆนะครับ เอาแบบแนวนี้ดีกว่า นี่ครับนี่ หลักๆหัวใหญ่ๆไปเลยนี่ พระสมเด็จนะครับ แพร3,000นี่ พิมพ์มือนะครับนี่เห็นไหมนี่ จะมีขีดอยู่ตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็ขีดด้านล่างนะครับนี่เห็นชัดเจนนะครับนี่ตรงนี้อีกหนึ่งขีดนะครับแล้วก็ขีดด้านบนนะครับนี่เห็นไหม ผมตะแคงให้ดูนะครับ จะได้เห็น มิติพระกันนะครับนี่ เห็นไหม นี่ขีดพวกนี้ต้องมีนะครับและชัดเจนนะครับนี่เห็นไหม นี่ก็เป็น พระสมเด็จแพร3,000เนื้อลายนะครับ พิมพ์มือของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับจะสร้างปี2512นะครับนี่ สวยเดิมดีจริงๆองค์ถัดมาครับนี่ เหรียญ นวะ M16 ปี2513ของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับนี่โอ้โหดูดิ เส้นผมพวกนี้ครับยังติดคมชัดครับไม่ผ่านการใช้นะครับเหรียญค่อนข้างจะคมนะครับหูเหรียญนี่ต้องฟิตๆแบบนี้ครับหูแล้วก็ห่วงเดิมๆพวกนี้ครับนี่เห็นไหมนี่ ถ้าผ่านการใช้ครับ ห่วงมันจะ หูเหรียญมันจะโหวนะครับนี่แบบนี้นี่สวยเดิมเลยนี่ ผิวไฟครับนวะแบบนี้ ค่อนข้าง โคตรสวยครับใช้คำว่าโคตรสวยครับองค์นี้แชมป์ครับ ส่วนอีก2องค์ นี่ พระสมเด็จปี2509สร้างก่อนคะแนนแพรพันแล้วก็ สมเด็จแพรพันครับนี่ หลวงพ่อเคยบอกเอาไว้ว่านี่ ไม่มีแพรพันใช้รุ่นนี้ของฉันก็ได้นะนี่ สมเด็จหลังล้มเหมือนปี2509นะ ผมบอกได้ว่า นี่ปี2509และคะแนนแพรพันสมเด็จคะแนน แพรพัน สร้างปี2510ต่างกันแค่ปีเดียวแต่หลวงพ่อเคยบอกว่า สมเด็จคะแนนแพรพันและแพรพันน่ะมันสร้างน้อย หลวงพ่อเลยบอกว่า รุ่นนี้ก็ใช้แทนสมเด็จแพรพันและคะแนนแพรพันของฉันได้นี่ ใครมีก็ลองขึ้นคอดูได้นะครับนี่ สมเด็จหลังรูปเหมือนหรือว่าสมเด็จเกสรปี 2509 ครับนี่ สวยๆเดิมๆเลย อ่ะ ทุ่งเศรษฐี3องค์ พระลีลาทุ่งเศรษฐีนะครับนี่3องค์ เนื้อใบลาน นี่แล้วก็เนื้อเกสร ทุ่งเศรษฐีปี 2511 นะครับนี่ โอ้โหปีเดียวกับแพ2,000เลย แบบนี้แท้ดูง่ายนะครับนี่เลี่ยมเดิมนะครับ original เลยแบบนี้นี่ใครเจอแบบนี้นะนี่เลี่ยมแบบนี้นะครับนี่ ผมบอกได้เลยว่าแท้เลยซื้อได้เลยครับนี่ ส่วนนี้ก็ หน้าตาติดชัดนะครับ พระลีลาทุ่งเศรษฐีหรือเม็ดขนุนนะครับพิมพ์ใหญ่ เห็นไหมมีหน้ามีตาครับสวยคมชัด อ่ะ ใครมีพระแบบนี้นะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับต้องสิงห์บุรียินดีรับเช่านะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ